มา caishen wins วันนี้ผมพกทุนมาที่500 บาทนะ ก็เดี๋ยวรอโหลดหน้าเกมสักครู่นะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเว็บเดียวกับผมนะ เว็บที่มั่นคงปลอดภัยการเงิน 100% นะ ก็เดี๋ยวผมจะแปะ ID line ทิ้งไว้ให้แล้วกัน มากดเริ่มเกมเลย มานะครับผมทุน 500 บาทนะ ผมซื้อ feature เกมไปที่ 200 ก่อนแล้วกัน มา เรามาดู feature เกมแรกกัน ผมขอไม่หมุนแล้วกัน 8 หมุนคูณ 8 มา เรามาดูกัน เปิดแรกว่าวไปนะครับผม เปิดที่ 2 ตัว K มาก่อนนะครับผม โอเค มายาวๆไหลไปยาวๆ scatter มาอีกตัวนึงไหมเพื่อน โอเคครับผม scatter มาอีกตัวนึงนะ เปิดแรกรางวัลก้อนโตไปก่อนที่ 96 บาทนะครับผม แล้วก็เพิ่มไปอีก 8 หมุนนะ มา ต่อไป ยาวๆตัว K มาก่อนครับผม โอเค เราจะไปกันต่อเรื่อยๆเลยนะ มา โอ้โห อย่าว่าวเยอะดิเพื่อน เสียดายตัว K ตัว J มาก่อน โอ้โห ว่าวเยอะจังอะโอเค ประทัดมา ตัว K ต่อแน่นอน ยังไง ตัว J มา โอเค ตัว K ครับผม โอ้โห38 บาท ประทัดดอกนี้ไปอีก 76 บาทนะ แล้วก็ตัว K มา ตัว A แถว 3 ไม่มี โอเค ได้ Q อยู่ โอเค 10 นะครับผม โอเค ตัว A มา ดอกนี้มี Y Y ทำงาน ไปอีกเท่าไหร่ 38 บาท ประทัดดอกแรก โอ้โห ไหลรัวๆตัว Q มาอีก ตัว K ดอกแรก ตัว K แถวแรก โอ้โห ตัว K แถวแรก โอ้โห ไม่มาว่ะ scatter มา 3 ตัวนะ เป็น big win ไปนะฮะดอกนี้กำไรนะทุกคนกำไรรัวๆนะ ดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่ ผมจะปล่อยให้ตัวเลขมัน run ไปยาวๆนะ เพราะว่าผมไม่มีอะไรจะพูด มา เรายังเหลืออีก 4 หมุนนะทุกคน ก็ดอกนี้ได้ไปอีก 430 บาทนะครับผม ยังเหลืออีก 4 หมุน ว้าวไป ว้าวไป แล้วก็ว้าวไปอีก แล้วก็ว่าวไป โอเคครับผม ซื้อไป 200 นะ ได้มา 600 ก็กำไร 400 บาทนะครับผม ผมจะเพิ่มเบ็ดไปที่ 12 บาทนะ แล้วก็ซื้อไปที่ 600 นะครับผม ไป จัดไป มา เรามาดูกันผมไม่หมุนนะฮะผมไป8หมุนคูณ8นี่แหละมาดูกัน โอเค วายมาเต็มแถวนะครับผมเปิดนี้ไป825 บาทนะครับผมโอ้โหกำไรมาแล้วครับผมเปิดแรก เราซื้อไปที่600นะ กำไรเปิดนี้มาที่825 บาทนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมเดี๋ยวผมจะแปะ ID line ทิ้งไว้ให้นะครับผมส่วนใครที่อยากเห็นผมเล่นเกมอะไรหรือมีเกมดีๆแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมมา7หมุนแล้วมาดูกัน ว้าวไป แล้วก็ว้าวไป โอเคตัว J มา โอเค โอ้โหมันไม่ค่อยไหลอ่ะมาเหลืออีก4หมุน ว้าวอีกแล้ว ยังไงโอ้โห ว้าวรัวตัว J มาเต็มแถบไปอีก115 บาทตัว Q มาอีก28 บาทนะครับผม โอ้ scatter มา3อัน โอเค เปิดสุดท้ายว่าวไปนะครับผมเปิดนี้ได้กำไรมา400 บาทนะ ก็โอเคจริงๆผมก็เลิกได้แล้วล่ะ แต่มันผมขอ bet เพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันเพิ่ม bet ไปที่ bet ละ16 บาทนะ มาผมจะซื้อที่800นะไป ยังไง4ตัวนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับผมไม่หมุนนะไป8หมุนคูณ8เหมือนเดิมนะครับผมเรามาดูกันว่าเราจะได้กำไรหรือจะขาดทุนนะ โอเคเปิดแรกว่าวไป เปิดที่2ว่าวไป เปิดที่3ว่าวไป เปิดที่4ก็ว่าว โอ้โหว่าวรัวๆยังไงเปิดนี้ได้มาเท่าไหร่51 บาทโอ้โหเสียดายประทัด เฮ้ยเพิ่มมาสักหน่อยนะเพื่อนเพิ่มมาอีกหน่อยนะเพื่อนโอ้โหเปิดสุดท้ายครับผม โอ้โหได้ตัว J ขาดทุนว่ะ เปิดนี้ได้มา57 บาท ซื้อไป800ผมลดเบ็ดมาที่8 บาทแล้วกันแล้วซื้อที่400ไป มา8หมุนคูณ8ผมจะไม่สุ่มนะ ไปต่อเลย8หมุนคูณ8นั่นแหละ เรามาดูกันว่าจะกำไรหรือจะขาดทุนนะเปิดแรกตัว K มาครับผม โอเค เปิดที่2ประทัดมานะ เลข10ต่อไป ตัว A แถวแรก ไม่มาเลข6หมุน ตัว J มา โอ้โห ยังไงโอ้โหว้าว เดี๋ยวว้าวเยอะเพื่อน โอเคตัว J มา ได้อะไร28 บาทประทัดมาอีก76 บาทโอ้วาย ยังไงดอกนี้691 บาทโอเคกำไรแล้วเปิดนี้166 บาทแล้วก็วายต่ออย่างแน่นอนไปอีก153 บาทนะครับผม scatter ดอกนี้จะเป็นไงมาไหมอีกตัวหนึ่งเพื่อนไม่มานะโอ้โหโอเค เป็น big win ไปนะครับผมเปิดนี้ ผมคิดว่าจะขาดทุนอีกแล้วเปิดนี้เรายังเหลืออีก2หมุนนะก็ยังกำไรอยู่นะครับผมเราเอาทุนมาที่500 บาทนะเปิดนี้ก็ได้ไปที่ 1,116 บาทนะครับผมยังเหลืออีก2หมุนนะมาดูกัน โอเคซองแดงอ่างเปามาว่ะ128 บาท ขออีกนิดนึง ตัว J มาก่อน ยังไง12 บาทโอเคครับผมก็กำไรมาประมาณ1,000 กว่าบาทนะเกือบ 2,000 นะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กำไรละใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมก็เดี๋ยวผมจะแปะ ID line ทิ้งไปให้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับผม let's go.